อ่ะ เรามาดูกันเลยครับ ลองดูลองฝึกซ้อมดูครับ ทำได้แน่นอนครับไม่ยากเลยเห็นไหมครับแค่นี้เราก็เล่นเปียโนสองมือได้แล้ว นะครับ จำได้ไหมครับว่าที่ผมเคยบอกไว้ในคลาสที่แล้วว่า เออมันมีวิธีเป็นล้านวิธีเลยในการเล่นเพลงแต่ละเพลง นะครับ ทีนี้เนี่ยผมก็อยากให้คุณเนี่ยลองช่วยคิดวิธีเล่นเพลงนี้กันอ่ะลองดูอ่ะผมจะลองไกด์ให้ดูนิดนึงก่อนก็ได้ นะครับ สมมุติว่าเราเล่นแบบนี้เบื่อแล้ว อะไรอย่างนี้ครับทีเนี้ย เราลองเล่นแบบอื่นบ้างนะครับเช่น เออเราลองเล่นคอร์ดที่ทุกห้องดีไหม ทุกห้องเลยดีไหมคืออย่างที่ผมบอกไปครับมันจะมีห้องที่ไม่เขียนคอร์ดอยู่ข้างบนใช่ไหมครับห้องที่ไม่เขียนคอร์ดเนี่ยเมื่อกี้เราไม่เล่นใช่ไหมครับทีนี้เนี่ยเราลองเล่นบ้างโดยใช้คอร์ดคอร์ดคอร์ดเดิมกับคอร์ดก่อนเอ่อกับคอร์ดก่อนหน้านี้นะครับอ่ะยกตัวอย่างเช่น น่ะเห็นไหมครับมันก็ได้อีก feel หนึ่งเลย หลังจากเราเล่นแบบนี้ได้แล้วเนี่ยเราจะลองสร้างสรรค์ไปแบบอื่นยังไงก็ได้ครับ อย่างเช่นเรารู้แล้วใช่ไหมครับว่าเพลงนี้มันเป็น beat มันเป็นสามสี่ก็คือตึงแชบแชบตึงแชบแชบนะครับทีนี้เนี่ยเราลองเล่นคอร์ดมันเอ่อคอร์ดทั้งสาม beat เลยก็ได้อย่างเช่น ตึงแชบแชบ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  นะครับมันก็จะเป็น นะครับ ลองคิดหาวิธีเล่นในแบบตัวเองดูครับ เห็นไหมครับ เล่นเปียโน ง่ายนิดเดียว วันนี้เราก็เล่นเป็นเพลงได้แล้วนะครับ อ่ะ ต่อไปครับ เอ่อ เพลง Silent Night เนี่ย มันก็อาจจะ ไม่ค่อยท้าทายแล้วหรือเปล่า ง่ายไปนะครับ ผมมีอีกเพลงหนึ่งครับ น่าจะเป็นเพลงที่ทุกทุกคนรู้จักกันดี ชื่อเพลงว่า Twinkle Twinkle Little Star นะครับ เพลงนี้เนี่ยจังหวะเป็น สองสี่ สองสี่ เป็นยังไงครับ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง นะครับ ก็จะเป็นเพลงที่มีจังหวะค่อนข้างเร็ว แล้วก็เปลี่ยนคอร์ดค่อนข้างไว นะครับ อ่ะ ผมเล่นเมโลดี้เพลงนี้ให้ฟังก่อน เมโลดี้เฉยๆนะครับ นะครับสำหรับโน้ตเพลงนี้เนี่ยดาวน์โหลดได้ที่นี่เลยนะครับ นะครับมันรูปร่างเป็นอย่างนี้ครับ นะครับดาวน์โหลดและปริ้นออกมาดูนะครับจะได้เล่นตามไปนะครับ นะครับดูกันเป็นห้องๆเลยครับ ก็จะเห็นได้ว่าเพลงนี้เนี่ยคือสองสี่เนี่ยด้วยความที่ว่ามันมีแค่สอง beat เติบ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 ฉะนั้นคอร์ดมันจะเปลี่ยนเร็วมากนะครับฉะนั้นเนี่ยเราต้องเราต้องเล่นจนเอ่อเรามีความชำนาญในการเปลี่ยนคอร์ดก่อนนะครับ นะครับ เอ่ออีกปัญหาหนึ่งที่จะเจอครับสำหรับเพลงนี้นะครับเราไปดูห้องที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ห้องที่เจ็ดครับที่เป็นคอร์ด G นะครับที่เป็นคอร์ด G คอร์ด G คือตัวอะไรครับ G B D ใช่ไหมครับ ทีนี้เนี่ยมันมีปัญหาอยู่ตรงที่ว่า เมโลดี้เนี่ยในในในห้องที่เจ็ดเนี่ยมันก็เป็นเมโลดี้ตัวนี้ เอ๊ะแล้วมันชนกันอะทำไงดีเนี่ยนะครับ อย่างในเคสเนี้ยเนี่ยคอร์ดเราก็อาจจะเล่นแค่นี้ก็ได้ครับแล้วก็ก็คือเล่นแค่สองนิ้วตรงนี้ นะครับแล้วเราก็ใช้มือขวาเล่นเมโลดี้ตัวนี้ไป หรืออีกแบบหนึ่ง เราจะยกมือขวาทั้งหมดเนี่ยเล่นสูงขึ้นไปอีกหนึ่ง octave เลยก็ยอมได้ยังไงก็ได้ครับ นะครับอย่าลืมครับแต่ละเพลงเล่นได้เป็นล้านวิธีนะครับฉะนั้นเล่นยังไงก็ได้ครับตราบใดที่คุณคิดว่ามันเพราะตราบใดที่คุณเล่นแล้วคุณพอใจตราบใดที่เล่นแล้ว เพื่อนคุณชมก็เล่นไปเลยเล่นยังไงก็ได้นะครับอย่างในกรณีเพลงนี้ก็อ่ะในรอบแรกนะครับเราลองเล่นเฉพาะที่มันมีคอร์ดบอกก่อนละกันนะครับ อะไรประมาณนี้ นะครับ หรือว่าเราอาจจะลองเล่นเมโลดี้มือขวาเนี่ยสูงขึ้นไปอีกหนึ่ง octave หนึ่งก็ได้ นะครับคือโน้ตตัวแรกเพลงนี้แทนที่จะเป็น C ที่อยู่ตรง middle C ใช่ไหมครับก็เป็น C นี้ก็ได้ เพลงมันก็จะออกมาอีก feel หนึ่งเลย นะครับ ลองทำตามดูครับ รับรองว่าไม่ยากแน่นอน นะครับ หลังจากนั้นเนี่ย step เดิมครับ ลองเพิ่มไปก็คือว่าลองเล่นคอร์ดที่ ที่ห้องทุกห้องดู นะครับ ที่ต้นห้องทุกห้องดู นะครับ เห็นไหมครับ เมื่อกี้ผมเล่นคอร์ดในห้องที่สองด้วย ปกติห้องห้องที่สองมันไม่มีเขียนคอร์ดไว้ใช่ไหมครับ อ่ะ เราก็ลองเล่นแล้วก็พลิกแพลงไปใน ไปในแบบที่เรา อยากให้มันเป็น นะสำหรับบทนี้ครับก็ สั้นๆง่ายๆเท่านี้เอง ง่ายกว่าที่คิดอีกใช่ไหมครับอ่ะให้ผมทวนอีกทีนะครับ วันนี้เราได้เรียนอะไร เราได้เรียนคอร์ดและเราได้รู้จักสิ่งที่เรียกว่าคอร์ด คอร์ดคืออะไร คอร์ดก็คือกลุ่มของโน้ตสามตัว นะครับ ที่จัดเรียงกันเนี่ยเอ่ออย่างมีแบบแผนตายตัวอะไรบางอย่างนะ ซึ่งผมจะบอกอีกทีว่ามันมีกฎเกณฑ์อะไร นะครับ นะครับ แล้วก็เล่นพร้อมกัน นะครับ แล้ววันนี้เรียนเรื่องอะไรอีก time signature อ่า ใช่ไหมครับ เราก็รู้เลยว่า สาม สี่ คืออะไร สอง สี่ คืออะไร สี่ สี่ คืออะไร วันนี้เนี่ยผมอยากให้เออหลังจากจบคลาสนี้ไปเนี่ยผมอยากให้ทุกคนเนี่ยเปลี่ยนคอร์ดให้คล่อง นะครับ ก็คือว่า นะครับ แล้วก็ลองหัดงี้ทั้งมือซ้ายทั้งและมือขวาเลยครับ มือขวา นะครับ หัดทั้งมือซ้ายมือขวาเลยครับ เพราะอะไรครับ ในนาทีนี้เนี่ยเรายังใช้มือเอ่อมือซ้าย เล่นคอร์ด มือขวาเล่นเมโลดี้ใช่ไหมครับ แต่ต่อไปเนี่ยเราจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการเล่นกับนักร้อง หรือการเล่นกับเครื่องดนตรีชิ้นอื่น การเล่นกับวงนะครับ ซึ่งในการเล่นกับพวกนั้นเนี่ยในหลาย ๆ ครั้งเนี่ยเราจะใช้มือขวาเล่นคอร์ด แล้วเราก็ใช้มือซ้ายเล่นเป็นเบส เบสก็คือ เอ่อให้เข้าใจง่ายๆคือตัวแรกของคอร์ดนะครับ สมมุติว่า คอร์ด C เบสก็จะเป็น C คอร์ด G เบสก็จะเป็นตัว G ฝึกให้คล่องก่อนนะครับ ในบทนี้ก่อนจะไปถึงบทถัดไปนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้ครับ สวัสดีครับ